สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมมาทำงานตี้สวนนะครับ เดือนมกราแล้วครับ มาผ่อบรรยากาศ วันนี้วันตี้ 26 มกราแล้วครับท่านผู้ชม วันอังคารครับ <laughs> ทำงานกลางวันลืมคืนครับท่านผู้ชม อันนี้ขอบสระนะครับ นี่ตี้ผมอยู่นี่ก็ประมาณ ผมอยู่ในก้นสระเลยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศน้ำแห้งก็ครับ นี่ครับ บรรยากาศ นี่ยังบ่ถึงเดือนเมษาเตื้อนะครับ น้ำแห้งขนาดนี้เลยครับ อันนี้ขออู้เป๋นภาษาล้านนาทางภาคเหนือครับท่านผู้ชม นี่มาผ่อเนี่ยครับ สะดือตี้ผมขุด สะดือสระตี้ผมขุดไว้นะครับ นี่ผมขุดประมาณลึกประมาณ 2 เมตรนะครับ ถ้าผมบ่ขุดแบบนี้นะครับ บ่มีน้ำใจ๊แล้วนะครับ ตอนนี้บ่มีน้ำใจ๊แล้วครับ ตี้อำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับ ตำบลเลือง อำเภอเมืองจังหวัดน่านครับ นี่มาผ่อหน้าต๋าของอัน ความแห้งแล้งของอำเภอเมืองจังหวัดน่านครับ เดือนมกรานะครับ แต่บางตี้ก็อุดมสมบูรณ์ครับ แต่ตี้ผมนี่ โอ้โห นะครับ <laughs> น้ำขาดแคลนมากครับ อยู่ตี้อำเภอเมืองนี่ครับ <laughs> ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมคงจะหิ้วน้ำขึ้นไปแล้วครับ เพื่อจะเอาไปรดต้นไม้ครับ ไปรดต้นทุเรียนครับท่านผู้ชม <laughs> เอาละครับ คลิปนี้ก็คงจะล่ำลาท่านผู้ชมแต่อี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปทำงานก่อนครับ จะใดก็หื้อกำลังใจผมนะครับ สำหรับคนเกษตรกรสมัครเล่นครับ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับ ไปกันแล้วครับ ไปทำงานก่อนครับ